สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ วันนี้เจอกับช่างโรจน์อีกแล้วนะครับ ก็ ไม่ต้องเจอหน้าเจอตากันนะวันนี้ <laughs> ขอเป็นแบบนี้แล้วกันนะ ผม ขี้เกียจจัดไฟ <laughs> เอาตรงๆ <laughs> ครับ อ่ะ ตัวเนี้ยค้างไว้นานมากนะครับ ตั้งแต่ น่าจะ โอ้นานนึกไม่ออกเลยนะครับ ว่าจะทำจะทำก็ ติดภารกิจนะครับ เพราะช่วงนี้หลังจากที่แผ่นดินไหวเนี่ยนะครับ งานประจำของผมเนี่ยที่ผมทำอยู่อะ โอ้ แน่นมาก ภารกิจแน่นมากนะครับ ยิ่งลูกๆก็โตขึ้นนะฮะก็เขาก็อยากไปนู่นไปนี่นะฮะ เราก็ต้องมีหน้าที่เสิร์ฟนะครับ แล้วก็ เราก็จะไองานประจำอยู่แล้วก็ ยิ่งหนักไปใหญ่ พอถึงเวลาช่วงที่เวลาพักผ่อนเราก็อยากจะพักผ่อน <laughs> ไม่มีเวลาทำนะครับ ก็มันก็ติดนู่นติดนี่ติดนั่นนะครับ ก็เลยลากมายาวๆเลย หายกันไปนานนะครับ จนวันนี้มีโอกาสนะ อย่างในรูปนี้นะครับ เห็นว่า มันไปเจอมาแล้วเหมือนกับเขาโฆษณา นะครับ เป็นโฆษณา เป็น เป็นโพสต์โพสต์อยู่ในกลุ่มใน Facebook นะฮะ ก็บอกว่า บ้านขนาด หกสิบ ตารางเมตร เจ็ดแสนสี่หมื่น ไม่รู้ว่าเขาจะขายอะไรนะครับ คือมันเป็นลิงก์เข้าไปกดเข้าไปดูนะ แต่ผมก็ไม่ได้เข้าไปกดเข้าไปดูนะครับ แล้วภาพมันมันเหมือนกับเป็นภาพ เจเนเรต ขึ้นมาอย่างเงี้ยเนี่ยนะครับ บ้าน เจ็ดแสนสี่หมื่น นะ พื้นที่ หกสิบ ตารางเมตรนะครับ สองห้องนอนขนาด สาม คูณ สามจุดห้า หนึ่งห้องน้ำ สองคูณ สองจุดห้า มันดูยังไงมันก็ไม่น่าจะ หกสิบ ตารางเมตรนะครับ ดูยังไงก็ไม่ ไม่รู้ว่ามันยังไง มันเหมือนเนี่ยเนี่ยเนี่ยภาพมันเหมือนเป็นภาพ เอ ไอ อ่ะนะ ดูมันเป็นสองชั้นเป็นล็อบๆแล้วดูมันสแปนมันยาวมากนะครับ เนี่ยมันไม่ใช่ มันไม่ใช่ สี่ เมตร ไม่ใช่ ห้า เมตร มันต้องมีประมาณ แปด เมตร ถ้า แปด เมตรนี่นะครับ แปด แปด สอง สิบหก แปด สาม ยี่สิบสี่ แปด สี่ สามสิบสอง ตั้ง แปด คูณ สี่ สองชั้น นะ คือข้างล่าง แปด คูณ สี่ มันถึงจะได้ หกสิบ นะครับ ดูแล้วมันก็ ลำบากใจเหมือนกันนะ เสาเสาก็ไม่มีนะ เห็นไหมตรงเนี้ย เดี๋ยวผมชี้ใหม่นะครับ นี่ นี่ตรงเนี้ย ดู ขอเลเซอร์นิดนึง เนี่ย ข้างล่างนี่นะ เห็นไหม ไม่มีเสาเลยนะ เนี่ย ไม่มีเสา นะ โอ้ มันจะอยู่ยังไงวะ <laughs> มีเห็นเสาตรงนี้นะ อ่ะ อาจจะซ่อนๆในนี้ไหม ซ่อนในนี้ไหมนะครับ แต่ตรงกลางนี่โล่งเลยนะ เนี่ย ไอ้นี่มีเสาได้นะ ส่วนอีกแบบนึงนะ มันก็ดูคล้ายๆกันนะ แค่บันไดมันอยู่ คนละข้างนะเนี่ย อันเนี้ย สองรูปนี้เหมือนกันนะครับ บันไดมีอยู่ ค่อนมาข้างหน้าไปทางซ้ายนิดนึงนะครับ อ่าแล้วข้างบนก็เป็นระเบียงใหญ่เบิ่มเทิ่มเลย นะ ดูมันจะเจ็ดแสนสี่ยังไงวะทรงนี้ <laughs> ผมดูแล้วผมก็ดูงงๆนะ ข้างบนนี้วางต้นไม้ด้วยนะครับอ่าวางต้นไม้นี่ระวังนะ เวลาเราจะปลูกต้นไม้เนี่ย มันหนักนะ เท่าที่ผมเคยออกแบบมาต้องมีแบบเผื่อน้ำหนักไว้ห้าร้อยกิโลกรัมต่อตารางเมตรแปดร้อยมันก็มีพันนึงก็มีนะแล้วแต่วางต้นไม้เล็กต้นไม้ใหญ่นะครับ ยิ่งถ้าเกิดเราอยากจะวางต้นไม้อะไรอย่างนี้นะ อ่าเป็นกระถางกระถางนี่ยังพอไปได้นะแต่ได้ใหญ่ๆอย่างเงี้ยให้ระวังนะครับเคยไปสำรวจทีนึงนะครับเขาวางต้นไม้แบบเอาต้นไม้ใหญ่อ่ะต้นต้นปีบอ่ะใหญ่ไหมล่ะแล้วก็ถางเป็นกระถางคอนกรีตอ่ะ กว้างประมาณเป็นเมตรแหละ เขาบอกว่าตอนยกขึ้นมาเขายกขึ้นไปชั้นสองไงต่อเติมบ้านใหม่แล้วยกขึ้นไปชั้นสองนะครับเขาบอกใช้สี่คนยกอ่ะเออแล้วมันยกขึ้นไปไม่เท่าไหร่แต่พอตอนจะวางเนี่ยดันกระแทกไง คาดว่าจะกระแทกลงนะครับตรงนั้นเป็นพื้นสำเร็จ เป็นพื้นแพงนี่แหละหักเลยนะ โอ้ลำบากใจเป่งเลยนะครับพอไปดูแล้วเนี่ยจะซ่อมยังไงวะท้ายก็เขาก็ใช้กล่องเหล็กนะครับกล่องเหล็กใหญ่เลยเบ้อเริ่มเลยกล่องแบบร้อยหรือร้อยห้าสิบเลยนะครับสี่นิ้วหรือถึงหกนิ้วเลยอะนะ ดามเข้าไปครับแต่ว่าอันนั้นผมก็ ยังแบบเด็กๆอยู่นะยังไม่ยังไม่แน่ใจว่าจะต้องทำยังไงนะครับสุดท้ายแล้ว ช่างอีกคนนึงเขาก็แก้ปัญหาไปนะอันนั้นผมก็ได้ไปเห็นนะอ่ะเห็นไหมตัวใหญ่เนี่ยนะโหไอ้นี่น่าจะเป็นห้องนอนนะห้องนอนนี่ห้องนั่งเล่นไหมนะอาจจะเป็นห้องนอนหนึ่งห้องนอนสองนะครับข้างล่างก็จะเป็นห้องน้ำอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้เพราะเราบันไดมันอยู่ตรงนี้ไงงั้นข้างล่างนี่โล่งเลยนะห้องรับแขกใหญ่ๆเลยนะครับ ตรงนี้ เคาน์เตอร์ครัวไหม อ่าอาจจะเป็นไปได้นะครับแล้วระเบียงอย่างเงี้ยถ้าไอ้นี่นะครับถ้าตามที่เขา เล่านะห้องนอนเนี่ยนะครับ สามคูณสามจุดห้านะงั้นหมายความว่าโอ้ ถ้าไอ้นี่สามนะ ไอ้นี่มาอีกสามนะครับงั้นตรงนี้มันต้องมีเก้ามีเก้ามีสิบเมตรอ่ะ อ่านี่สาม สามนี่ต้องเป็นเก้านะ เก้ามันจะหกสิบตารางเมตรยังไงวะ นึกไม่ออกนะครับอีกตัวหนึ่งนะนี่ก็โล่งโจ้งเลยนะอันนี้ใส่เสาได้ นี่มีเสาเปล่าไม่รู้นะ เสามันอยู่แค่นี้โอ้โห อย่างก็ ไม้จิ้มฟันอะ ลำบากเลยนะอย่างเงี้ยลำบากเลยนะโครงสร้างไปไม่ได้นะอย่างเงี้ย ถ้าเสาอย่างเงี้ยกับโครงสร้างขนาดเนี้ยครับไม่มีทางเป็นไปได้ ไม่มีทางเป็นไปได้มาดูรูปนี้นะครับผมก็ลองจัดให้ดูให้ได้หกสิบตารางเมตรอย่างที่เขาว่านะ ไม่รู้ว่าชั้นเดียวสองชั้นนะอ้าวผมก็ตีว่าเอาถ้าพูดแบบนี้นะหกสิบตารางเมตรนะ ก็คิดว่ามันสองชั้น นะมันจะใส่สองห้องนอนได้ไหมดูข้างบนนี่นะครับนี่นะเนี่ย สองจุดห้า คูณ สองจุดห้า คูณ สี่ ไหวป่าวะก็น่าจะไหวนะนอนคนเดียวอ่ะนะอันนี้เป็นห้องนอนใหญ่นี่ห้องนอนเล็ก หรือไม่งั้นก็อันนี้ห้องนอนอันนี้ห้องรับแขกหรือห้องนั่งเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนข้างล่างเนี่ย เราจัดยังไงล่ะให้มันได้สามสิบตารางเมตรอ่ะหก สี่ ยี่สิบสี่นะครับหรือว่าเอาแบบกว้างๆใหญ่ๆเลยอย่างงี้หก ห้า สามสิบนะครับส่วนข้างบนเนี่ยหก สี่ ยี่สิบสี่อ่ะสามสิบกับยี่สิบสี่ก็ห้าสิบสี่แล้วเพื่อให้มันได้ทรงนะเพื่อให้มันได้ทรงนะครับผมก็เลยลองลองดูนะ มันมันจะใหญ่มันจะเล็กกว่านี้ก็สุดแท้แต่นะอันนี้มันก็ไม่ถึงหกสิบตารางเมตรก็ประมาณห้าสิบสี่ตารางเมตรเพื่อให้มันมีส่วนเว้าส่วนโค้งด้วยที่ชั้นบนนะครับอันนี้เป็นห้องนั่งเล่นเดี๋ยวบันไดมันจะขึ้นตรงนี้ไง ตรงนี้อาจจะเป็นระเบียงที่เป็น outdoor นี่นะครับแล้วก็มี หลังคาเข้ามาปิดหน่อย ให้เหมือนในรูปเลยให้เหมือนในรูปเลยนะแปลนหลังคาก็จะประมาณนี้ ห้าจุดห้า คูณสี่ นะครับมันก็ทรงมา ทำนองนี้นะ บันไดมันอาจจะอยู่ชิดไปหน่อยนะครับ ถ้ามันอยู่ตรงกลางนี้มันก็ดูแบบเกะกะเพราะว่า บ้านมันก็ดูหน้าแคบๆแล้วนะครับหน้าบ้านมันหกเมตรนะหน้าบ้านหกเมตรอ่ะโอเคไปต่อนะครับแต่ดูอย่างนี้นะ ผมใส่เสาไปอย่างนี้นะนี่มันสี่ต้นอ่ะมันสี่ต้นแต่สแปนมันไม่ใหญ่ไง มันคือห้า คูณสี่นะครับนี่ห้าคูณสี่ใส่ตรงนี้หนึ่ง สองเขียนเลยหนึ่ง สอง สาม สี่อ่ะในบ้านนี่โล่งเลยนะไม่มีเสานะครับ ตรงกลางนี่ไม่มีเสานะเสามันอยู่ตรงนี้แล้วตรงนี้ผมทำเป็นคานยื่นออกมา อย่างนี้มัน ไหวไหมล่ะอ่ะแล้วแต่ชอบไม่ชอบคอมเมนต์บอกกันได้นะครับก็เท่าที่ผมเดาคือรูปที่เขาส่งมาให้ดูกันเนี่ย มันน่าจะเป็น เอ ไอ นะมันน่าจะเป็น เอ ไอ ผมก็เลยเดาว่ามันควรจะเป็นสภาพนี้หรือเปล่านะครับ ใส่ระเบียงข้างหน้าไปนี้ไหม ชอบก็ใส่ไปนะครับแต่ข้างในเนี่ยตามคอนเซปต์เขาเลยคือมันไม่มีเสาเห็นไหมไม่มีเสาโล่งๆเสาขึ้นสี่มุมนะข้างในก็จะโล่งนะมีเคาน์เตอร์ครัวไหมมีโต๊ะรับประทานอาหารทานข้าวอะไรเงี้ยนะครับข้างบนเป็นระเบียงอ่า จะเดินได้ตรงนี้ก็เดินกันระวังกันหน่อยนะครับเดินเดินไปก็ตกบันไดลงมานะบันไดอยู่ข้างนอกอะไรเงี้ย ให้อารมณ์เหมือนกับว่าบ้านทรงไทยเอออะไรอย่างนั้นอะ ดูข้างๆนะครับพอเราเดินบันไดขึ้นมาปุ๊บ เราก็จะเจอ ชุด มานั่งเลยนะครับ ตรงนี้ มันอาจจะเกิดซอกเล็กๆนะครับก็ต้องทำใจนะเพราะผมพยายามจัดให้มันได้หกสิบตารางเมตรอ่ะทั้งหลังอ่ะทั้งหลังนะทรงมันก็จะประมาณนี้นะครับข้างบน ก็ ประมาณ ห้าจุดสาม คูณหกนะข้างบนก็สูงสองเมตรครึ่งนะข้างล่างสูงสามเมตรนะ ทั้งตัวเนี่ยก็จะประมาณไม่เกินหกเมตรนะครับ ส่วนข้างล่างเนี่ยเนื่องจากห้องมันเนี่ยห้าเมตรยี่สิบนะครับกับสี่เมตรยี่สิบนะครับ แต่โดยรวมแล้วข้างล่างเนี่ยนะครับ ที่มีระเบียงเข้ารอบๆอะไรเงี้ยคือเมื่อกี้มันห้าคูณหกอยู่ไงมันก็พื้นที่ใช้สอยก็คิดซะอ่าสามสิบกับยี่สิบสี่ไงเมื่อกี้อย่างที่เราคิดให้ดูนะครับดูข้างๆนิดนึงนะผมหลีกเลี่ยงที่จะเป็นหลังคาคอนกรีตนะก็ใช้เป็นแบบนี้นะครับเป็นเมทัลชีทแล้วก็ใช้ยกขอบขึ้นมาบังเอาถ้ามองจากข้างล่างเสยขึ้นไปเนี่ยไม่เห็นไม่เห็นจะเห็นเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรามาดูข้างหลังบ้านเนี่ยเราเห็นว่ามันเป็นเมทัลชีทยื่นออกมานะครับหรือว่าเป็นเมทัลชีทเทมาข้างหลังนะครับ อันนี้คือเป็นเทคนิคที่จะ ช่วยลดค่าก่อสร้างนะเราก็รู้อยู่แล้วเมทัลชีทเนี่ยมันก็มีอายุการใช้งาน ก็เยอะนะนานหรือไม่งั้นก็เปลี่ยนเป็นพวกหลังคากระเบื้องลอนคู่ไหมแต่แต่ถ้ากระเบื้องลอนคู่เนี่ย การยกบังขึ้นพวกนี้นะครับมันก็จะยิ่งต้องสูงขึ้นไปอีกนะอาอาคารเราก็จะดูสูงนะงั้น ต้องไป วาดแบบกันดีๆคิดกันดีๆก่อนว่า ให้สถาปนิกเขาคิดนะครับว่าทรงมันสวยไหมอะไรยังไงนะครับถ้าเพื่อนๆจะทำเองก็ทำได้เราก็ลองดูว่า เราลองวาดดูนะครับแล้วก็ใช้ สเปรดชีตนะที่ช่างโรจน์เคยทำไว้ให้เช่นคิดความสูงของหลังคาเนี่ยเราอยากได้ เป็นเมทัลชีทเป็นกระเบื้องลอนคู่หรือว่าเป็นกระเบื้องคอนกรีตนะครับ แล้วก็ คิดความสูงของด้านสูงมันเท่าไหร่ด้านเตี้ยเท่าไหร่แล้วเราก็ลองวาดดูแล้วก็ ดูซิดูซิว่า ไอ้ช่วงที่จะต้องบังขึ้นไปเนี่ยมันสูงไหมนะถ้ามันสูงเกินไปเดี๋ยวเราจะดูแบบบ้านมันดูชะลูดชะลูดนะครับ มันก็ต้องให้มันได้สัดส่วนกันนะหรือว่าใครชอบให้มันดูชะลูดก็แล้วแต่นะครับ ดูข้างๆนะเสยขึ้นมาเห็นไหมเราจะไม่เห็นเลยว่า มันเป็นหลังคาเมทัลชีทนะเพราะมันโดนบังอยู่ช่วงที่ยกสูงขึ้นไปนี่ครับ ช่วงนี้ก็ยกสูงขึ้นไปอ่าเราดูอย่างเงี้ยอ้าวมันก็ได้สัดส่วนดีนะครับ อ่าไปดูรูปตัดข้างบนนะห้องนั่งเล่นตรงนี้อ่าสองคูณสองจุดห้าห้องนอนสี่คูณสองจุดห้ามีระเบียงอ่า เดินไป ได้อ่าเป็นตัว L ของข้างบนนะครับ ข้างล่างก็เป็นห้องนั่งเล่นหรือว่าห้องรับแขกเนี่ยก็พอทำได้นะ อ่ามีอย่างนี้มีเคาน์เตอร์ครัวไหมอ่ามีโต๊ะทานข้าวไหมอ่ามีระเบียงข้างหน้าออกมาได้ไหมก็ ถ้าชอบก็จัดเลยนะครับ โครงสร้างโดยรวมก็ประมาณนี้นะครับข้างล่างเนี่ยผมเลือกให้ใช้เป็น คอนกรีตเสริมเหล็กนะครับก็เสาสักยี่สิบคานยี่สิบ สี่สิบอะไรเงี้ยครับข้างบนก็ ลองดูเป็นโครงสร้างเหล็กอ่ะมันก็จะดู เบาๆหน่อยนะครับแล้วก็ก่อสร้างก็ถูกลงนะ หลังคาก็เป็นหลังคาเหล็กไปนะครับ ตอก เข็มมีฐานรากอยู่หกตำแหน่งนะครับ จริงๆ ช่วงเนี้ยมันห้าเมตรเนี่ยมันจะตอกสัก สี่ต้นก็ได้นะก็ลองไปคำนวณดูนะมันก็พอทำได้ถ้าจะตอกสี่ต้นนะครับแต่ว่าพื้นข้างล่างมันจะดูใหญ่จริงๆมันก็พอทำได้ก็เป็นออปชันเสริมไปแล้วกันนะครับ ก็อันนี้ผมคิดให้ดูว่าเฮ้ยถ้าทำพื้นอย่างนี้ตอกเข็มหกต้น ก็โอเคอยู่นะ มันก็มีคานซอยอยู่มีคานคอดินที่อยู่ข้างล่างของตัวบ้านเนี่ยคอยรัดเสาไว้หมดนะครับมันก็โครงสร้างก็แข็งแรงขึ้นนะ แต่ถ้าเกิดตอกเข็มสี่ต้นเลยนะก็ลองไปดูว่าเข็มแต่ละต้นเนี่ยรับน้ำหนักได้ไหมนะ มันก็ต้องเพิ่มไปไอ้เข็ม สองต้นนี้ที่มันหายไปเนี่ยต้นนี้กับต้นนี้มันหายไปมันก็ไปไหนแล้วมันก็แบ่งไอ้นี่ครึ่งนึงแบ่งมาทางนี้ครึ่งนึงไอ้ต้นนี้ก็แบ่งทางนี้ครึ่งนึงแบ่งทางนี้ครึ่งนึงนะครับ ตัวเสาเข็มฐานรากนะครับ อันนี้ผมเลือกให้เป็นเข็ม ไอ ยี่สิบสอง นะครับหรือจะหา เข็มที่หน้าตัดใกล้ๆแบบนี้ก็ได้นะ เป็นเข็มกลมก็ได้นะครับกลมยี่สิบหรือเป็นสปันไมโครพายนะ ก็จะมีสักยี่สิบห้านะครับอย่าลองหาในตลาดดูนะครับ คานกสลก็ประมาณยี่สิบคูณสี่สิบนะครับ อันนี้มาตรฐานเลยนะเนี่ยตรงนี้มันห้าเมตร ยี่สิบ สี่สิบก็ยังพอไหวนะแต่ต้องเสริมเหล็กเพิ่มขึ้นต้องเสริมเหล็กเพิ่มขึ้น ให้ยื่นออกมาแบบเนี้ยเนี่ยตรงนี้ประมาณหนึ่งเมตรแถวนี้นะครับ คานยื่นออกมานะพวกคานยื่นก็ต้องไปดูนะเสริมเหล็กดีๆนะครับ ไม่ใช่ว่าอึกอักก็เหล็กสิบสองอย่างเดียวมัน <laughs> มันมันไม่ได้ทำได้ทุกกรณีนะ เสาคอสลอนะครับเป็นคอนกรีตเสริมเหล็กนะยี่สิบ ยี่สิบนะครับพื้นหนาสิบห้าเซนนะ สิบสองเซนไหวไหมก็น่าจะไหวอยู่น่าจะไหวอยู่นะ ถ้าซอยคานแบบนี้นะสิบสองก็ยังไหวอยู่ก็เทสักสิบห้าถ้ากันน้ำ กันชื้นดีๆนะครับ คานชั้นบนก็ยี่สิบ สี่สิบอ่ายังพอใช้ได้นะครับ เราต้องเสริมคานตัวนี้เข้าไปนะครับ ในกรณีที่ถ้าเกิดว่า เราไม่ชอบ ที่เป็นเป็นผนังเบา เราชอบที่จะ ก่ออิฐนะผนังอิฐอยู่แล้วนะนะเราก็ต้องมีคานเพื่อรับผนังอิฐนะครับอย่าไปก่อบนพื้นโดยตรงนะครับ ในลักษณะที่อยู่ชั้นบนนะแล้วตากแดดตากฝนนะพื้น เมื่อ รับน้ำหนักของผนังลงไปแล้วเนี่ยพื้นมันแอน พื้นมันแอนถ้าเป็นพื้นสำเร็จเนี่ยพื้นมันจะแอน แล้วมันจะเกิดช่องว่างเล็กๆนะครับรอยต่อระหว่างพื้นกับผนังตรงเนี้ยมันจะ น้ำซึมเข้าไปได้น้ำมันจะดูดเข้าไปนะถ้าอากาศร้อนๆแล้วฝนตกลงมาเนี่ยเหมือนกับมันจะ ซักชั่นเข้าไปมันจะดูดเข้าไปน้ำมันจะเข้าไปข้างในตัวบ้านได้นะครับงั้น ให้มันอยู่บนคานจะดีนะครับ เสาเหล็กกองสามนิ้วนะครับ พื้นก็คอสลอว่าไปคอสลอไปก่อนนะครับ หนาสิบห้าเซนเหมือนกัน เสากล่องสามนิ้วตั้งขึ้นไปหกต้นนะครับ เพื่อที่จะไปรับหลังคาข้างบนนะ เดี๋ยวช่วงนี้มันจะเกิดการยื่นออกมานะ ข้างบนหลังคานะ มันจะยื่นออกมา โอ้ไกลเลยแหละ นะครับ เนี่ยมันเลยต้องเป็นเหล็กกล่องห้านิ้วเลยนะครับ ข้างนี้ยื่นออกมานี่ประมาณ น่าถ้าผมจะไม่ผิดสองเมตรนะ ประมาณประมาณนะ ตัวเลขเท่าไหร่ผม มันมีตัวเลขอยู่ ก็ไปดูอีกคลิปหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมทำให้คลิปหนึ่งก็ในช่วงของผู้สนับสนุนนะ เดี๋ยวผมดึงระยะไว้ให้ ตอนนี้ผมจำไม่ได้ เดี๋ยวถ้าเกิดไปวนๆไปข้างล่างเนี่ย เดี๋ยวจะมีเห็นโชว์อยู่ ก็คง ไปดูในแบบนะครับว่า มันยื่นประมาณเท่าไหร่ มันถึงใช้กล่องห้านิ้วนะครับ แปเห็นไหม ยื่นมาไม่พอนะ แปยื่นออกมาอีก อันนี้หนึ่งเมตรเลยนะ งั้นตรงนี้ถึงตรงนี้ <laughs> โอ้โห วุ่นวายเลยนะ วุ่นวายนะ ลักษณะยื่นๆอย่างเงี้ย ถ้าเสาไม่แน่น เสาไม่แข็งแรงจริงเนี่ย มันจะเกิดการโน้มมาข้างหน้าเนี่ย โน้มมานี้ ไอ้นี่ก็โน้มมานี้นะ งั้นมันแอน มันจะแอนมาอย่างนี้นะครับ นะ เสานี่มันจะโค้งออกมา โค้งช่วยมาเลยนะ ถ้าเสาไม่แข็ง เสาไม่ ใหญ่จริงเนี่ย หลังคามันจะตกปลายนะครับ ข้างบนก็เป็นเมทัลชีทไป กันร้อนหน่อยก็ใส่เมทัลชีทที่มันเป็น พี ยู โฟม ใส่ไปสองนิ้วเลยนะ ตารางเมตรหนึ่งก็สักประมาณผมว่าน่าตกมีพันหนึ่งพันสองนะ มาดูรูปด้านหน้าเฉียงๆแล้วรูป perspective ก็น่าจะประมาณนี้อะไรอย่างนี้นะครับ ส่วนข้างบนนี้นะครับก็ อาจจะเป็นพวก smart board อะไร cement board อะไรอย่างนี้นะครับ ช่วยมาปิดด้านหน้าเอาไว้นะ อ่า โอเค เห็นไหมเนี่ย ระเบียงนะมีอยากได้ก็จัดไปนะครับ ระเบียงหน้าบ้านก็ดู ดูรอบๆดูสวยๆดีเหมือนกันนะกระทัดรัดดีอ่ะ ไม่ลุ่มล่ามนะทำเป็นแบบพวกเอ่อรีสอร์ทสองชั้นอย่างเงี้ย ก็ค่าเช่าสักประมาณ ห้าหกพันอ่ะ ผมว่าโอเค อ่า จากการประมาณราคา โดยจินตนาการของผมเองนะครับ อย่าไปยึดติดอะไรกับมันนะ <laughs> อันนี้มันคือ การ ประเมินคร่าวๆนะครับ ผมว่าน่าจะอยู่สักประมาณ แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทต่อตารางเมตร ก็สักประมาณ สี่แสนแปด ถึง หกแสน นะต่อหลังนะครับ บวกเข้าไปบวกลบเข้าไปอีกสักประมาณสักแสนสองแสนอะไรเงี้ย แล้วแต่วัสดุที่เราอยากจะได้นะ ก็น่าจะหลังเนี้ยไม่เกินล้านนะอะ ถ้าวัสดุนู่นนี่นั่นนะครับ หรือว่าเอาเนี่ยไปเป็นไอเดียนะ ไปเป็นไอเดียนะครับ ว่าทรงมันจะประมาณนี้ อ่า ความกว้างความยาวมันประมาณนี้ แล้วก็เอาไปให้วิศวกรออกแบบอีกทีนึงนะครับ อย่างที่ผมว่าคือถ้าตัดฐานรากตรงกลางออกแถวนี้ออกไปนะครับ ก็ลองไปคำนวณกลับดูอีกทีหนึ่งว่าน้ำหนักลงเสาเข็มหรือลงฐานรากเนี่ยที่มันอยู่สี่ต้นเนี่ยไหวไหม อาจจะเลือกเป็นเข็มใหญ่ก็ได้นะ ตอนนี้มันเข็มยี่สิบสองอยู่ไหม อาจจะเป็นสักใหญ่กว่านี้เอาสามสิบ ยี่สิบห้า อะไรอย่างนี้นะครับ ลองไปดู เพราะมันต้องรับน้ำหนักเพิ่มมากขึ้นนะครับ เข็มอาจจะต้องใหญ่ขึ้น พอใหญ่ขึ้นเนี่ย ถ้าอยากต่อแค่สี่ต้นเลยก็ลองดูนะครับ เข็มยี่สิบสองก็ต้องเปลี่ยนเป็นสามสิบเปลี่ยนยี่สิบห้าอะไรอย่างนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวมันจะมีอีกช่วงนึงนะครับอันนี้ต้อง สำหรับผู้สนับสนุนเลยนะต้องขอขอบคุณนะครับถ้า อยากจะดูหรืออยากได้แบบชุดนี้นะครับก็รบกวนสมัครสมาชิกของช่องนะ ลองกดไปดูข้างล่างนะครับจะมีช่วง สมัครสมาชิกนะครับแล้วผมจะอัพวิดีโอไว้อีกชุดหนึ่งนะครับของตัวนี้นะครับแล้วก็จะเป็นรายละเอียด ที่อธิบายเพิ่มมากขึ้นแล้วก็มีแบบเนะมีแบบด้วยมีเป็นสไลด์ตัวนี้แหละแล้วก็มีข้างในเนี่ย มันจะมีพวกรายละเอียดเพิ่มมากขึ้นกว่านี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถ นำไป ดูกันได้นะเอาไปศึกษาต่อกันได้นะครับว่า เอาเป็นไอเดียเป็นตะกอนเบื้องต้นให้กับช่างหรือให้วิศวกรไปคุยกันจะได้เข้าใจกันมากขึ้นนะครับก็ฝากไว้ด้วยในช่วงของผู้สนับสนุนนะครับถ้าสมัครสมาชิกกันไปแล้วก็จะสามารถดูคลิปต่อจากนี้ได้นะครับมีวิดีโอ สาม ดี Animation หมุนให้ดูนะก็จะลึกซึ้งมากขึ้นนะครับยังไงต้องฝากไว้ด้วยนะครับการสนับสนุนช่างโรจน์นะกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับและอย่าเพิ่งรำคาญนะถ้าเกิดว่ามีลิงก์สินค้าเข้าไปแปะไว้ในโพสต์ต่างๆนู่นนี่นั่นนะครับอันนั้นน่ะเป็นรายการของ Affiliate ของช่างโรจน์เองนะครับก็การกดสั่งซื้อผ่านลิงก์จะกดเข้าไปดูกดเข้าไปชมตัวอย่างสินค้าอะไรอย่างนี้นะครับ กดเข้าไปเลยนะแล้วก็เพื่อนๆสามารถซื้อของได้ในราคา ที่เพื่อนๆเคยซื้อเคยใช้ช่างโรจน์จะได้แค่ค่าคอมมิชชั่นค่านายหน้านิดหน่อยๆนะครับก็เป็นการจุนเจือช่องของช่างโรจน์นะครับที่อาจจะว่าไม่เห็นตัวไม่เห็นหน้าช่างโรจน์ในคลิปแล้วก็ส่วนหนึ่งก็ กล้องที่เคยใช้อยู่มันเริ่มจะเสื่อมสภาพนะครับมันเริ่มไม่โฟกัสมันเริ่มจะปรับแสงอะไรต่างๆนานาครับเดี๋ยวช่างโรจน์ก็ อาจจะต้องไปหาวิธีนะครับ ตอนนี้คือมันจัดไฟอะไรยังไงมันก็ไม่ดูไม่ดีไม่สวยนะครับเดี๋ยวต้องไปหาวิธีใหม่ก็ดูอย่างนี้ไปก่อนไม่ต้องเห็นหน้าช่างโรจน์นะไปเห็นหน้าช่างโรจน์ในทางคลิปอื่นก่อนก่อนนะครับโอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับสำหรับเพื่อนๆที่สนับสนุนช่องช่างโรจน์ผ่านการสมัครสมาชิกก็เดี๋ยวไปดูคลิปกันต่อนะครับสวัสดีครับ